พ่อนาคเอ้ยทำใจให้ดีแม่นาคไม่มีแต่พ่อนี้ ยังอยู่ จะคิดอุ้มชูจะคิดอุ้มชูเสริมส่ง บวชลูกจนเป็นองค์ ได้แน่นอน จะเข็นใจ ทำไร ทำนา กู้เงินเข้ามาไม่ อนาทร พ่อรวบรวมเงินไว้เป็นก้อนเห็นลูกห่ม จีวร พ่อก็ชื่นอุรา
พ่อนาคจ้าอย่าร้องไห้ เลยปล่อย
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
อะไรอีกแล้ว
สงสัยจังเลยเนี่ย
ทำไมเล่า
ทำไมมีแต่พ่อนาคและแม่นาคเขาไปไหนแล้วเนี่ย
โน่นไงแม่นาคอ่ะ
อยู่ไหน
โน่นวัดมหาบุตร
<laughs> คนละเรื่องแล้ว
เอาเหรอ
นี่แม่ของพ่อนาคนี่
แม่ของนาคที่จะบวชใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่แม่นาคพระโขนงนะ
แล้วพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่ายังเขายังอยู่ด้วยกันหรือว่าเขาล้มหายตายจากต้องไปถามครูจิ๋วเหอะ
ต้องไปถามครูจิ๋วเลยไหม
อ้าวครูจิ๋วเขาแต่งนะ
โอ้นั่นใช่ใช่
จะรู้ดี พ่อนาคจ้าอย่าร้องไห้ เลยปล่อยจิต อย่างเคยนาคลูกเอ๋ยฟังว่า ทำขวัญแก้วตาทำขวัญแก้วตาเสียงครวญ นี่